สวัสดีครับ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร ประกันสังคมมาตรา 40 สิทธิประโยชน์กรณีเจ็บป่วย รับสิทธิประโยชน์อย่างไรแล้วได้อะไรบ้าง ดังนี้ครับ
เอกสารแนบขอรับสิทธิประโยชน์ แบบคำขอรับสิทธิประโยชน์ทดแทน สปส. 2-01/ม40 ใบรับรองแพทย์ สำเนาเวชระเบียน สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ขั้นตอนการขอรับสิทธิ์ ยื่นแบบคำร้องพร้อมเอกสารแนบขอรับสิทธิ์ภายใน 2 ปี นับตั้งแต่วันที่เกิดสิทธิประโยชน์ สามารถยื่นได้ที่สำนักงานประกันสังคมทั่วประเทศ เมื่อได้แจ้งทางประกันสังคม ผู้ประกันตนสามารถรับเงินได้ภายใน 2 ปี เงื่อนไขการเกิดสิทธิ์ ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบครบ 3 เดือนภายใน 4 เดือนก่อนประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย รักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่ 1 วันขึ้นไปจะได้รับสิทธิ์วันละ 300 บาท สิทธิประโยชน์ที่ได้รับ ได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้วันละ 200 บาทไม่เกิน 30 วันต่อปี การรักษาพยาบาลใช้สิทธิ์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง 30 บาท
สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดชุมพร โทร 077 505 045-6 ต่อ 120 ถึง 125 ครับ